สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ และแล้ว กี้ก็เปลี่ยนใจนะคะ ขึ้นมาที่ พิพิธภัณฑ์ของหมู่บ้านฮอลันดาเขานะคะ อัปเดตให้ทุกคนทราบอีกทีค่ะว่า ตอนนี้ไม่มีค่าเข้านะคะ ปกติที่นี่จะมีค่าบริการกี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะประมาณนั้นแหละ แต่ปัจจุบันนี้สามารถเข้ามาได้ เพราะว่ามันจะไม่มีค่าบริการนะคะ นี่เข้ามาด้านในก็จะมีข้อมูลนะคะ มีข้อมูลบอก ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นเรือไหม ตึงตึงตึงเป็นเรือเป็นเรือนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ข้างในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะคะทุกคน แต่กี้คิดว่ากี้คงจะพูดนานไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีคนเข้ามาเนี่ย มันจะไปรบกวนคนอื่นเขา ภายในก็เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน มีเรื่องราวต่างๆนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฮอลันดา ตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานมา ปัจจุบันนี้เราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางฮอลันดาหรือปัจจุบันก็คือเนเธอร์แลนด์นั่นแหละนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยว กี้ได้ยินเสียงเป็น อ๋อ ทุกคนคะ มันมีอันนี้ด้วย นี่ทุกคนดูดิ อันนี้คือร่องรอยที่เขามีการขุด ทุกคนเห็นไหม นะคะ ขุดพบเจอพวก ถ้วยโฉโอชาม ของ ที่หมู่บ้านฮอลันดาแห่งนี้นะคะ เมื่อกี้ตอนที่กี้อยู่ข้างนอกอ่ะ ด้านหน้ากี้บอกไปแล้วนะว่าไอ้หมู่บ้านฮอลันดาเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับวัดพนัญเชิงอ่ะอยู่ติดกันเลย อยู่ตรงติดกับไอ้เขาเรียกอะไรนะ ลานจอดรถของวัดเชิงเขาอ่ะก็จะถึงหมู่บ้านฮอลันดา เดินจากปากทางเข้ามาจะผ่านเป็นอู่เรือเก่าๆเข้ามาไม่ต้องตกใจนะคะ มันคือสุสานเรือเก่า <laughs> ไม่ต้องแปลกใจเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวกี้ให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวกี้จะไปได้ไหมวะเนี่ย ไปได้ไปได้ แทรกตัว <laughs> แทรกตัวนะคะ ทั่วตัว เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ตอนที่เรามาทุกคนเห็นไหม เราจะต้องผ่านด้านหน้าตรงนั้น เห็นปะมันจะมีเลยตรงนั้นเห็นปะแล้วก็มีเป็นซากเรือสะพานตรงนั้นเห็นปะแล้วเดินมาเรื่อยๆก็จะมาขึ้นบันไดตรงนี้ แต๊กแต๊กแต๊กขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมาผ่านประตูด้านหน้าตรงนี้ ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็คือประตูนี้เห็นไหมคะ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่มาเนี่ยกี้เดินเข้าไปชั้นล่างก่อน ไปถามพี่เจ้าหน้าที่ก่อนว่ามีค่าบริการค่าเข้าไหม แกบอกว่าไม่มี เราก็เลยเดินดูข้างล่างแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดินอ้อมไปทางด้านหลัง ไปทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ป่ะ แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นบน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หมู่บ้านฮอลันดานะคะ ใครมีเวลาก็ อย่าเรียกว่าใครมีเวลาเลย เอางี้ ใครมาวัดเชิง ก็แวะเข้ามาตรงนี้หน่อยละกันนะคะ อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วทุกๆประเทศที่มีความสัมพันธ์อันยาวนานกับอยุธยาหรือกับประเทศไทยเนี่ยนะคะ ทุกคน ล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวให้เราศึกษา แล้วก็สนใจ ที่มองว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือว่าความ ความชอบพอกันส่วนตัวหรือส่วนบุคคล แต่มันเป็นความสัมพันธ์ยาวนานที่มันต่อเนื่องยาวนานจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ และถึงขั้นเนี่ยทุกคนเคยได้ยินที่เขาบอกว่ารู้เขารู้เรารบ100ครั้งชนะ100ครั้งไหม แน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้เรื่องราวต่างๆของประเทศอื่นๆมากเนี่ยมันก็มีผล ทำให้เรามีความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเผื่ออนาคตข้างหน้าไม่แน่นะใครที่มีความคิดอยากไปเที่ยวหรืออยากไปทำงานหรืออยากไปทำอะไรต่างๆนานาเงี้ยการมาศึกษาเรื่องราวต่างๆ ความเป็นมาของเขาเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรจะต้องเรียนรู้อะประมาณนี้ นอกจากว่าเราจะศึกษาประวัติศาสตร์ของอยุธยาอย่างเดียวรู้เรื่องเราอย่างเดียวได้นะคะทุกคน แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องคนอื่นเนี่ยเราก็จะไม่ฉลาดเท่าทันคนอื่นนึกภาพใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวกี้ขอเวลาส่วนตัวในการดู อะไรต่างๆในนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าการมาดูพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆเสร็จแล้วค่อยย่อยมาคุยกัน แล้วก็ เดี๋ยววันไหนถ้ามีเวลาเต็มๆกว่านี้นะคะ เดี๋ยวกี้จะหาเวลามาที่นี่อีกละกันแต่วันนี้ คืออย่างที่บอกว่ามันมีแผนจะไปตรงอื่นไงนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อนว่าจะเข้ามาพอดีมาวัดเชิงก็เลยเข้ามาที่นี่ด้วยเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้เขาไม่เก็บค่าบริการนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็ยินดีค่ะทุกคนนะคะอยุธยาตอนนี้มันร้อนไงนึกภาพไหมมันร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็หาที่เที่ยวที่มันร่มๆพิพิธภัณฑ์ก็คือตอบโจทย์ มาเที่ยวแล้วก็เย็นด้วยไม่ร้อนด้วยแถมได้ความรู้และเดี๋ยวนี้พิพิธภัณฑ์เขาก็ไม่ได้แบบ ห้ามเราถ่ายภาพเหมือนสมัยก่อนกี้จำได้ว่าเมื่อก่อนมาอยุธยานะกี้งงมากเลยทำไมอยุธยาต้องห้ามถ่ายรูปบนพิพิธภัณฑ์ด้วยวะนึกภาพออกใช่ไหมเขาเพิ่งจะมาให้เราถ่ายรูปตอนไหนรู้ป่ะตั้งแต่ตอนที่เขามาตั้งไอ้ห้องเครื่องทองตรงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ตอนเข้าไปตอนแรกกี้ก็งงนะก็แบบว่าถ่ายได้ไงอย่างเงี้ยเขาบอกถ่ายได้นะคะถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้แล้วก็นึกในใจแบบโอ้โหที่อื่นเขาให้ถ่ายมาชาติครึ่งแล้ว <laughs> นึกออกไหมจริงๆแล้วให้เขาถ่ายไปเถอะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ถ่ายเอาไปทำอะไรที่มันชั่วร้ายเนี่ยที่ว่าคนที่เขาไม่มีโอกาสได้มานึกภาพออกใช่ไหมไอ้คนที่ได้มาเนี่ยจะได้ถือโอกาสเก็บภาพเก็บข้อมูลต่างๆที่ดีเนี่ยเอาไปให้คนอื่นได้ดูเผื่อคนที่เขาสนใจเขาอยากจะมาเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสทางการท่องเที่ยวที่ดีต่างหากนะคะคือแต่ถ้าใครมันถ่ายไปแล้วมันไปทำเรื่องไม่ดีอันนั้นก็ตามหาไม่ยากถูกป่ะประมาณนั้นอ่ะไปค่ะทุกคนตอนนี้ที่อยู่ที่หมู่บ้านฮอลันดาค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ